สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนพี่พรอัปเดตความสวย เป็นอีกหนึ่งคู่รักต่างวัยที่ทำให้หลายๆคนฮือฮาสุดๆเลยล่ะครับสำหรับคู่ของพี่พรสาวใหญ่วัย 58 ปีกับน้องเวฟวัย 18 ปีเพราะหลังจากที่ออกมาเปิดตัวคบหาดูใจกัน ก็ทำให้หลายคนฮือฮาหนักมาก ซึ่งต้องบอกเลยว่าแม้จะอายุห่างกันเยอะแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับความรักเลยล่ะครับซึ่งหลังจากที่โด่งดังในโลกออนไลน์ในห้างประจักษ์ชัยไหทองคำก็ได้ดึงตัวมาเป็นนักร้องด้วย เรียกได้ว่าชีวิตกำลังไปได้สวยเลยล่ะครับ และก่อนหน้านี้พี่พรก็ได้ตัดสินใจทำศัลยกรรมเสริมจมูกล่าสุดก็ได้ถอดผ้าพันแผลออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันแล้ว โดยงานนี้ทำเอาหลายคนเข้ามาชมรัวๆเลยล่ะครับเพราะแผลยุบเร็วมากแถมยังดูเป๊ะกว่าเดิม ในขณะที่หลายคนก็มองว่าไม่เห็นจะแตกต่างกันเท่าไหร่เลย เรียกได้ว่าปังสุดๆเลยแหละครับ ซึ่งการทำจมูกครั้งนี้พี่พรก็รีวิวเลยว่าไม่เจ็บเลยคุณหมอมือเบามาก ซึ่ง plan ทำสวยของพี่พรนั้นก็ไม่ได้มีแค่นี้ด้วย เพราะก่อนหน้านี้ก็มีการเปิดเผยว่าจะทำจมูกจะทำตา เอาเป็นว่ายังไงก็รอชมความปังของพี่พรละกันครับ ส่วนการมาร่วมงานกับนายห้างประจักษ์ชัยนั้น จะมีผลงานเพลงใหม่ออกมาให้แฟนๆได้ติดตามเมื่อไหร่นั้น ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ